แต่ว่าเอ็น enjoy เกินร้อยแน่นอน
เก้าเก้า เออ
ใช่เพราะเราก็อาจจะแบบตื่นเต้นมากเออแล้วก็มองมองพื้นมองกล้องมองพื้นมองกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่ก็ถือรวมๆแล้วก็ค่อนข้างดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองเท่าไหร่
สำสำหรับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
เออ
ให้ประมาณเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
ใช่ค่ะ
เออ
อีกสองคือตื่นเต้น
เออ
แล้ววันนี้สูงเท่าไหร่วันนี้
ถ้าอีก
วันนี้สูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
หรอทำไมทำไม
เธอโกหกนะ เพราะว่าในในจอในตอนที่เขาประกวดเขาบอกร้อยหกเอ็ด
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าอ๋ออันนั้นอันนั้นคือก่อนใส่ส้นสูง
ทีนี้ทุกท่านคุณกระแตอยู่ไหนครับ
อ่า
ค่ะ
คุณกระแตฮะ
วันนี้มันไม่มี inner แบบร้อยเจ็ดสิบห้าหรอ
คุณกระแตอยู่ไหนฮะซื้อบัตรราคาพิเศษได้เลยนะครับอยู่
มันมีอยู่นะคะมันมีมัน
เออ
หน้ากองบัญชาการนะฮะ
ต้องต้องดูดีๆมัน
เออ
บัตรเราจะปิดแล้วนะครับ
inner มันมันอยู่ในสายตา
เออ
แต่คิดว่าเดี๋ยวจะได้เต็มร้อยอยู่ใช่ไหมสำหรับตัวเอง
รอบ prelim
ก็จะได้ได้แน่นอนต้องต้องติดตามแล้วก็
ที่นั่งวี ไอ พีสองพันท่านแค่พันสองคุณโยได้
สองพัน
กี่ใบ
ตอนนี้วันนี้มันยังไม่พร้อมหลายๆอย่าง
อย่างละยี่สิบโอเค
ด้วยเวลา
เออ
อย่างละยี่สิบ
ด้วย ซ้อมน้อยด้วย แล้วก็ซ้อมหลายอย่างขายของด้วยนอนดึกด้วยใช่
เออ เออเสียใจไหมไม่เข้ายี่สิบ
ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าเราเชียร์เพื่อนเต็มที่อยู่ข้างหลัง
เออ
อยู่หลังสุดเลย
เออ
ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมด้วย
เออเขาเย่งไหม
กระโดดขย่ง
อ่าโอเคขอถามเรื่องลำไยหน่อยได้ตามข่าวบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ข่าวก็ก็ได้เห็นค่ะ เพราะว่าเราก็แบบเป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม อืม
ใช่ก็เห็นตามสื่อต่างๆตามข่าวต่างๆก็ได้แต่ให้กำลังใจ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะคุณโยฮะ สวัสดีครับ
กำลังใจแบบมีการส่งไลน์ให้เขาไหมหรือว่าส่งกำลังใจ
อืมเธอไม่เคยมาเลยฉันอยากกินตั้งแต่เธอ
ใช่ใช่ส่งกำลังใจเลยก็ทัก inbox ไปด้วย
ไหนพี่เคยลองกันแตมา
ก็ให้กำลังใจแบบ บอกเขาว่าอยู่ห่างๆนะ แต่ว่าก็ห่วงเสมออะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเขาว่าไงตอบว่าไงบ้าง
ก็ไม่ไม่ได้ตอบว่าไงค่ะ เราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะแบบช่วงนี้อะเนาะ
อืม
ใช่ก็ต้องแบบต้องแบบ move on อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็อ่านของเราถูกไหม
ใช่
ตอนตอนเห็นข่าวเราตกใจไหม
ถามว่าตกใจไหมคือคือจริง ๆ แล้วอ่ะเราก็แบบ ใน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 ความที่ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยสบายด้วยตอนนั้นเลยนะคะ ก็เข้ากองด้วย ก็ไม่สบายตัวเองก็ป่วยด้วย ก็แบบอ่านบ้างตอนนั้นอ่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็พอเวลาผ่านไปแล้วอ่ะมันเหมือนกับเราแบบ รู้สึกว่า เออ คนเรามันก็มันก็ต้องมีบ้าง ใช่ไหมคะหมายถึงหมายถึงว่า
ซื้อบัตรเลยนะครับ
แบบมีข่าวใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอาน้ำไหมครับ
มองว่าหนูหนูมองว่าเรื่องนี้มันจริง
คุยหิวน้ำขอบคุณนะครับ
ๆแล้วอะถ้าไม่เกิดกับตัวเอง ไม่มีใครเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
อืม
ใช่ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุหรือว่า
อะไร
ต้นต้นลึกลึกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะอ่า อ่าใช
คุณกระแตอยู่ไหน่ครับบัตรราคาพิเศษจะหมดแล้วนะ
ต้นลึกหนาบางยังไง เราก็ไม่รู้เพราะว่าคือจริงๆแล้วว่าเรื่องเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะคะ
หลายหลายๆเสียงก็วิจารณ์ทางลำไยเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เราทำงานได้รู้จักกันมาก่อนเราแบบคิดว่าเราเป็นคนยังไง
คือจริงๆแล้วก็คือนิสัยส่วนตัวเลย เป็นคนนิสัยดีพี่ลำไยเป็นคนนิสัยดีแล้วก็
อืม อืม
เอ่อเป็นห่วงทุกคน
อืม
อบอุ่นแล้วก็น่ารักค่ะ
อืม
ใช่เรื่องอื่นเราเราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่งเพราะว่าเราเป็นคนอื่น
อืม
ใช่ อันนี้ก็คือเรื่องเรื่องส่วนตัวก็คือ อ่าใช่ไหมคะ
อืม
เราพอจะรู้จักกับปุ้ย
อะไรนะคะ รู้จักค่ะรู้จักก็คือรู้จักมาตั้งแต่ที่เขาคุยกันตอนแรกเลยเพราะว่าใช่
เป็นไงบ้างคู่เนี้ยตอนนั้นที่เรา
ก็น่ารักน่ารักน่ารักทั้งสองคนเลยอบอุ่นค่ะเป็นผู้ใหญ่พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยก็เป็นผู้ใหญ่พี่ลำไยก็แบบทำงานก็ในเรื่องของการทำงานก็คือปรึกษา
ด้อมครับด้อมพี่กบฮะ
ปรึกษากันทำงานด้วยกันแบบ
เชิญนะฮะ
ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าต่างคนต่างเป็นนักร้องอยู่วงการเดียวกัน
ด้อมด้อมอยู่ไหนด้อมเอากลับแล้วเหรอพี่กบ
จริงๆวันแรกที่พาพาลำไยไปหา
กลับแล้วเหรอ อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปรู้จักกัน
ไปรู้จัก
เออเราเป็นจุดเริ่มต้นปะ
ไม่ได้ที่ไหน
ถ้าใช่ถ้าย้อนกลับไปอันนี้อันเนี้ยจริงๆแล้วหนูอ่ะไม่ไม่อยากจะ
เหรอ อ๋อไม่บันทึกภาพไว้ก่อนคนเหล่านี้ที่จะมีเมื่อคืนดังในโซเชียล
พูด แบบเจาะลึกเพราะว่าเราอะเคยพูดมาแบบแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงที่เขากำลังแบบดามใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปพูดซ้ำเติมหรือว่าทำให้แบบมันแบบ
อืม
อาจจะแบบ
แฟนคลับแฟนด้อม
อะไรอย่างนี้ใดๆเพราะเพราะเราเองก็เราเองด้วย
ดีๆทุกท่าน รอบ prelim กับรอบชุดประจำชาติ
เราเองก็จำจำเรื่องชุดเรื่องประจำชาติด้วย
จะลดราคาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
นะคะ
เยี่ยมตลก
ไม่ได้ตลก
มาซื้อที่ผมได้เลยตอนนี้
คือหนูไม่ได้ขายตลกเลย
เออเออเออดู
ขายสวย
ดูใครสวย
ใช่หนูขายสวยความจึ้ง
ขี้เล่น
ก็คิดเล่นบ้างบางวันก็เล่น
เล่น
<laughs> ค่ะ
จริงๆอยากให้
ให้กำลังใจทุกฝ่ายใช่เพราะเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องความรักเขาเขาบอกว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องสวยงามแล้วก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ
มาเร็วๆทุกคน
ทุกฝ่ายที่หมายถึงแค่ลำไยกับปุ้ยใช่ไหมไม่เกี่ยวกับบุคคล
มาเร็วๆทุกคน
ทุก
มีใครมาอีก
ที่สาม
ทุกคนเลยค่ะทั้งในห้างด้วย
ไหม
อืม
ทั้งพี่ปุ้ยพี่ลำไยด้วยแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนด้วยเพราะว่าก็หนักกันอยู่
พี่เตย
อืม
ก็คือต้องต้องให้กำลังใจอย่างเดียวเลยค่ะ
พี่เตย
ที่ผ่านมาไม่ได้ติดต่อกันนานแค่ไหนแล้วคะ
ติดต่อกันค่ะติดต่อกัน
ก็ติดต่อมาเรื่อยๆแต่
พี่เตยอยู่ไหม
ติดต่อกันเรื่อยๆใช่แต่แต่แค่ไม่ได้ไม่ได้ใช่แค่ไม่ได้มีโอกาสไปเจอกันเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่อะ
เขามีมาปรึกษาอะไรไหมเวลาเขามีปัญหาอะไรแบบเนี้ย
เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเขามีปรึกษาเราบ้าง
ปัญหาความรัก เราสวยด้วยไง
เรื่องความรักไม่ไม่ค่อยปรึกษาแต่ว่าเรื่องรองเท้าส้นสูงเราปรึกษาเขาอยู่
อืม อ๋อทำไมอะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่า
เออ
ตอนที่เรากำลังจะเข้ากองเรา
เออเออ
อ๋อ
เราก็ปรึกษาเรื่องส้นสูงเพราะเราไม่ไม่ค่อยมีส้นสูงก็ก็ได้ถามเขาว่ามีแบบเจ็ดนิ้วไหมเขาบอกว่ามีแต่หน้าเตี้ยเราก็เลยแบบอ่าไม่ได้ปรึกษาต่อ
เนี่ยอ๋อ
จากธุรกิจทุก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ท่านครับ
คืออัน
มันก็
แฟน
นี้ยอมรับว่าปรึกษากันจริง
ใช่ปรึกษาเรื่องส้นสูงจริงๆ
แจกด้อม ปีดีครับเราเหลือเวลาอีกห้านาทีเท่านั้นนะครับ
ๆเออ
เรื่องความรักไม่ได้ปรึกษา
ใครอยากจะให้ช่อเงิน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราเองก็แบบ
อยากจะถ่ายภาพ
เราก็ดูห่างๆอย่างห่วงๆนั่นแหละ
นะฮะเชิญได้เลยฮะ
อืม
อย่างที่บอกนะคะ
last minute
อืม
โอเค
แล้วก็ใครอยากจะซื้อบัตรราคาพิเศษ
เอาฝากหน่อยพรุ่งนี้เร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฝากหน่อยพรุ่งนี้อย่าเพิ่ง
นะครับ
เออ
ยังไงนะ
ก่อนใจส่ง
เอาเรื่องความรักต่อลูก
เน็ตเน็ต เน็ตเน็ตกาแฟให้กำลังใจเรา
ค่ะ
แม่กาแฟ
หนักม
โอ้ยเน็ตเน็ต
ยังไง
าก
เน็ตกาแฟคือดีมาก
อืม
คือนางก็ฉีดอยู่แล้วไง
เออ
นางก็เป็นคนที่ฉีดฉีด
พลังพลังบวกเชิง
พลังบวกเชิงออกไปทางลบ
เชิงบวก เออ
เชิงบวกเชิงบวกค่ะเพราะว่าเขา support เรามาซื้อกระโปรงกระเป๋า
เออ
เอ็ม ยูนะ
ใช่ใช่
เอ
เนทมากดตะกร้าให้ตลอดนะ แล้วก็มีการล่าสุดอ่ามีการ donate กัน
อืม
นางบอกว่ากูต้องโอนอีกแล้วเหรอ
เออ
ก็โอนให้สามพัน donate donate เออ
เอ อ เคยมีพูดพูดคุยกับเขาไหมแบบตั้งแต่เราประกวดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ support เรามากเขาหมดไปกับเราเท่าไหร่แล้ว
เคยเคยเคย ไม่ไม่ ไม่นางไม่ได้บอกว่านาง
สรุป support ไหม
support แต่นางไม่ได้บอกว่าเออแบบนางจะ support แบบกูจะเต็มที่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ได้บอกขนาดนั้นเพราะเราเองก็เป็นคนที่แบบขี้เกรงใจเพื่อน
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็แบบอ่าอย่างน้อยๆก็แบบเพื่อนๆในวงการแค่กดแชร์ให้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็มีการนับคะแนนด้วยในการกด
มาเลยนะ
หัวใจ อะไรต่างๆใช่ค่ะ ก็แบบเอออยากให้พี่ๆในวงการก็
อืม
อยาก
ถ้าอยากให้กำลังใจน้องอาร์มก็ช่วยกัน ถ้าเห็นเพื่อนโพสต์ผ่านแล้วก็ช่วยกันกดหัวใจก็ยังดีอย่างวัน
พี่ลำไยจะกดเท่าไหร่
อะไรนะคะ
พี่ลำไยจะกดเท่าไหร่
ก็เห็นเขาคุยกันอยู่ว่าจะกด
สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนน้องคนนี้ไม่เคยซื้อบัตรเลยอีนิวรู้ไหม
อ่าแบบว่าพี่เอ่อ เล่นกาแฟ ติดต่อหาลำไยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะ
ไม่เคยซื้อบัตร
ใช่แต่เรา
รวมพลังเหรอ
สักใบหนึ่งบัตรหมดแล้ว
เราก็ใช้รวมพลังแต่เราก็กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเราก็มีหน้าที่แค่ขายของเราก็เลยแบบไม่ได้ออกไปดูจอข้างนอก
สวัสดีคุณแม่กี่ใบฮะ พันห้าลดเหลือพัน
เพราะเราเป็น
อ่ะ
สองเอาไหม
สามสาวในตำนานไงเนสกาแฟ
สามสาว ใช่ค่ะสามสาวไหทองคำค่ะ
เอาไหม ลดเหลือพันสอง
อามอามอามแต่เราแต่เราแต่เรา
แฟนคลับทำไมไม่ซื้อ
ชวนลำไย
อะไรนะคะ
นอกจากผมจะชวนลำไย
ลงทำไมไม่ซื้อจะไม่มีที่นั่งเหลือเลย
ก็ถ้ามีโอกาสอยากจะชวนทุกคนเลย แต่เราก็เข้าใจเพราะว่าอย่างเนสกาแฟเนี่ยเราก็ตั้งแต่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จะไม่มีที่นั่งเหลือเขาไม่รู้ก็ปล่อยเขาไปเราก็ เราก็ประกวดตามลำพังไม่ต้องมีคนเชียร์
ไปแล้ว
เอ
เออ
อ พอดี
ก็ดี
พอดีมันติดปากหนูอะค่ะ
ประกวดคนเดียว
คิดว่าวันนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางกับการประกวดแล้วเราเหมาะกับการเป็นนางงามหรือเป็นนักร้องมากกว่ากัน
เราเราเหมาะกับการเป็นนางงามด้วยนะ
ไปเร็วๆเอากี่ใบซื้อต่อมา
เออ อามแต่เราร้องไห้ตลอดเลยเวลาที่เรา
ไม่ไม่
ยี่สิบ
โดนคน support อ่ะเหมือนแบบ
อ๋อใช่
โอเคโอเคกระแตมาแล้วเร็ว
คือ คือก่อนหน้านี้จริง ๆ แล้วอะหนูเป็นคนที่แบบ
ไปไป กระแตเอาไปอย่างละยี่สิบใบนะ
เออเข้มแข็งด้วยแล้วก็ไม่เคยร้องไห้ออก
ถูก
ออกแบบ ไลฟ์สดร้องไห้อะไรอย่างไม่ไม่
ๆยี่สิบใบลด
อืม
ค่อย
ไพลิน
อืม
แล้วพอมาวันเนี้ยพอเรามาตั้งใจทำแคมเปญต่างๆ
ไปแผ่บารมีแล้วก็อีกยี่สิบใบใบละห้าร้อยอยู่ดี
แล้วเพื่อนเพื่อน support แล้วก็พี่ๆ support
สามหมื่นสี่ได้สี่สิบใบ
เราก็รู้สึกเอ้ยดีใจจังว่ามันมันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆ
อืม
ไปกัน
เป็นการเป็นการที่แบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้ตัวคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย
ลดวันสุดท้ายแล้วนะพรุ่งนี้ไม่ลดแล้วนะ
ยังมีอีกหลายคนที่ให้กำลังใจเราแล้วก็อยู่ข้างหลังเราเยอะ
ขายราคาเต็มแล้วนะ
เราก็เลยรู้สึกตื้นตันใจมันก็จะมีบ้างที่น้ำตามันคลอ
อืม ร้องไห้
แต่ว่าหนูไม่พยายามไม่ร้องไห้เพราะกลัวหนูหยือ
เออน่ากลัวน่าหยือเหรอ
โดน
ใช่ค่ะ กลัวมันมันหยือ
อืม
หยือคือหน้าเยิ้มค่ะ
เออ
เออ
หลังจากนี้จะรับเครื่องชมเลยไหมคะกับการประกวดเลย
แน่นอนค่ะ เราจะเอาจริงแล้วนะ
เอาจริงแล้วเหรอ
แต่เราก็เอาจริงมาตลอดนะ
เออ
แค่เราจอยเฉยๆบนเวที on stage คือเต็มที่
เอามาเอาไปร้อยใบครับพี่กระแตคุณต้องชนะเลิศ
อืม
แค่เราแค่เราสมาธิ
เมื่อวานรู้จะชนะเลิศไปแล้วนะอีเรือคุณเนี่ย
ก็ก็ก็เลิ่กลั่กนิดนึงเฉยๆค่ะ
เออเออ
อ่ะเส้นทางฝันเพลงใหม่เป็นยังไงบ้างลูก
คุณชนะเลิศ
เพลงใหม่ตอนนี้ก็ยอดวิวสองสามแสนวิวแล้วฝากติดตามด้วยนะ
เออเออ
ดีต้องไม่แพ้ใครสู้สู้
คะชื่อเพลงว่า เส้นทางฝันนะคะ ติดตามได้ใน YouTube น้องอาร์มชุติมานะคะ เพลงใหม่ล่าสุดค่ะ
จะย่างให้ถึงแกนมะ
ไม่เหนื่อยเกินไหม
จะย่างให้ไปถึงแกล
เออเออ
น
สุดท้ายนี่อยากเข้าทีมไหมคะ
อยากเข้าทีมแน่นอนค่ะ
ฝั่งไหนฝั่งไว้หรือฝั่ง วง
ยังไงนะคะ
จะเข้าทีมแบบแกรนด์ไวท์หรือจะเป็น
หนูอยากเข้าทีมกับองค์กรอะไรก็ได้ แต่แต่จริงๆก็อยากมงใหญ่นะ
อยากมงใหญ่เลยเหรอ
หนูก็อยากมงใหญ่นะ
อืม
ใช่หนูว่าหนู
เร็วๆฮะใครยังไม่ซื้อถือว่า
หนูไม่จมแน่นอน อย่างเมื่อกี้
พลาด
สี่บีครบไหม
สี่บีครบแน่นอนค่ะ
รอบ preliminary
เออ
วีที่สี่หนูอาจจะไม่ใช่การขายของเพราะว่า
บัตร วี ไอ พี พันห้าเหลือพันสองโคตรถูกเลย
ช้านิดนึงแต่ธุรอ่าสมองของหนู brain ของหนูธุรกิจของหนูคือการ
พันสอง
คอนเสิร์ต
เออ
ร้อย
ร้องเพลง body ให้ค่ะ
ยัง
ใช่เพราะเราสูงทุกวัน
บาท
ใช่ body มันให้ เพื่อนๆบอกว่าอาร์มตัวสูงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เชื่อเพื่อนๆ
เออ เขาจะ
ไม่ฉีดเลย ถ้าเกิดมีโอกาสไม่จะใส่มงร้องเพลงเดินสายเลย
สองร้อยใบสุพรรณบุรีซื้อบัตรไปสองร้อยใบปรบมือทุกคนปรบมือ
โอ้ย หนูอยาก อ่าหนูอยากพาเพื่อนๆในองค์กรเนี่ยที่ใส่มงด้วยกันเนี่ยไปทัวร์คอนเสิร์ตมากกว่า
ปรบมือดังๆหน่อยทุกคน
อืม
ใช
ส่วนบ้านน้องแจงซื้อไปสองใบ
่ ถ้าหนูได้เข้าทีมหนูก็จะพาเพื่อนๆไปทัวร์คอนเสิร์ต
ปรบมือ
ทั่วประเทศเลยอ่าหนูก็จะแต่งเพลงให้เพื่อนๆนะ
อ่ะถ้าถ้าสมมติว่าเราเราอยากให้ใครมงเราอยากให้ใครมงตอนนี้
สี่ใบ หกใบด้อมใคร
เราอยากให้ใครมงเหรอก็อยากหนูก็อยาก
ด้อมน้องแจงหกใบ
ถ้าหนูไม่มงก็ต้อง ต้องหนูก่อน
เออต้องดูก่อน
แล้วก็ ต้องหนูก่อนแล้วก็ค่อยให้เพื่อนๆ
ให้น้องแจงประกวดตามประวัติ
ใครล่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆก็จะมีในในแก๊งนะคะ
ไม่ต้องมีกองเชียร์ได้
เออเออ
ก็จะมีพี่กชเบล
แกง
เขาเขาเขาให้เราเข้าแกงเนาะ
แกงตัวเป้งแกงตัวเป้ง
เขาเขาให้เข้าแก๊งแล้ว
เอาโอเค
คือเขาสงสารเราเดินตามเขาทุกวันทุกวัน
เราสิงไหม
แล้วก็เราไม่ได้สิ่งนะแค่เราแบบว่า เราเดินตามเขา
เออ
แล้วก็มีพี่มิเชล
เออ
แล้วก็มีพี่เชลเอ็ม
โอ้โห
ใช่เราเป็นแก๊งเดียวกันค่ะ
แต่ละคนนี้ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปด
ที่ขาดไม่ได้คือ
ขาดไม่ได้คืออาร์มชุติมา
กลับบ้านแล้วเตรียมแล้วนะใช่ไหม
เออ
ไปกินข้าวกันใช่ไหมล่ะ
อาทิ้งร้องเพลงสักท่อนหนึ่งฝากเออร้องเพลงสักท่อนหนึ่ง
เอาฝากเร็ว
ฝากติดตามด้วยนะคะ ขวัญใจสงขลานะคะมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยมิสแกรนด์ทั้ง
ด้อมคุณเบลไปไหนคุณเดี๋ยวนะ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ด้อมด้อมไม่ได้พูดถึงพีพีนะ
สนุกแน่นอนแล้วก็มาดูได้เลยนะคะ มาเชียร์ได้เลยถ้าใครชอบใครก็มาเชียร์ด้วย แต่อย่าลืมเชียร์น้องอาร์มอีกคนนะคะ
กเอลนี้
เพลงสักท่อนหนึ่งไหม
แล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ
เออเพลงอ่ะร้องหน่อยร้องหน่อยสักท่อน
งั้นหนูขอร้อง
เพลง